เอาละพวกท่านพร้อมหรือยัง ส่วนข้าเนี่ยพร้อมมาตั้งนานแล้วนะ ข้าพร้อมมาตั้งนานแล้วนะครับนะ ในวันนี้นะก็เจ้าของ เขาบอกมาว่านะครับท่านผู้ชมเจ้าของเขาบอกมาว่า ให้ไป จัดการรถเก่ารถแก่ให้หน่อยให้ไปลองเช็คปลุกให้หน่อยเนาะ โอเคครับได้เลยได้เลยเจ้าของนะผม เขาบอกว่ารถคันนี้จอดมาประมาณ20 ปีแล้วนะครับ อ๋อแล้วท่านจะทำยังไงให้ถึงจะ ทำให้มันสตาร์ทติดได้อะนายต้องทำไงกันเหรอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาอุปกรณ์มาให้เรียบร้อยนะครับผมโดยเราจะ เอาอุปกรณ์ที่สามารถ สตาร์ทได้นะครับผมถ้ามันสตาร์ทได้เราก็จะสตาร์ทเลยนะ แต่ถ้ามันยังสตาร์ทไม่ได้เดี๋ยวเราจะต้อง ทำการ เข็นขึ้นรถนะโดยเราที่จะต้องเอาแมคโครไปนะครับ เพื่อที่จะดึงมันออกมานะ ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเอาเจ้าโกเบไปนะ เจ้าโกเบไปนะไม่รู้ว่า โกเบจะสามารถพิชิต การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามารถ ดึงขึ้นได้หรือเปล่าแต่ฉันคิดว่าน่าจะง่ายๆนะสำหรับงานตัวนี้นะ งานตัวนี้มันไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่เด้อมันไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่นะส่วนตัวฉันคิดว่าอย่างนี้นะ แต่มันจะยากอยู่ที่การปรับปรุงหรือว่าเอามาบำรุงนี่แหละนะ ทำไมมันข้างอย่างนี้เนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าจะต้องได้ เปลี่ยนรถซะแล้วนะเพราะว่ารถคันนี้ไม่น่าจะใช้งานได้นะน่าจะต้องเอาเจ้าแคทไปนะ ขออนุญาต เอาเจ้าแคทไปก่อนละกันนะขออนุญาตดีดนิ้วนะแปะ โอเควันนี้ฉันขอเอาเจ้าแคท320ตัวกระจกใสไปแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมืดนะ รู้สึกว่ามันจะมืดนิดนึงนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เจ้าพี่ใสนะครับนะพี่หล่อนะครับหรือว่าพี่หล่อนั่นเองนะครับ โดยทำการขับเจ้าแคทในวันนี้นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปกันเลยนะครับมาเพื่อที่จะเดินไปขึ้นเจ้าตัวเทรลเลอร์หางลมเบดนะ นี่ เราเดินมากันเลยแล้วครับท่านผู้ชมโอเคนะครับผม เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้แมคโครในการ ยกขึ้นนะครับผม เราก็สวิงมาเลยนะครับผม ซึ่ง แคทตัวกระจกใสนี่คือผมก็ไม่ได้จะมาปรับเสียงมันอะไรมากมายนะท่านผู้ชมนะ ฮ่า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  โอเคเจ้าตอนนี้เจ้าก็รีบขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวขอปรับเป็นซูมก่อนแล้วกันนะครับนะ โอเคตอนนี้เจ้าเขาก็ค่อยๆเดินขึ้นมาแล้วกันเนาะ เนี่ยค่อยๆเดินขึ้นมาแล้วกันเด้อ ปึ๊บ เดี๋ยวฉันจะพานายไปดูนะครับนะ มุมมองที่มันอยู่ข้างหน้านะครับนะซึ่ง มันจะเป็นมุมมองที่อยู่หน้าเป็นเขาเรียกว่าหน้าห้องเก๋งนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันเลยนะครับนะ เป็นมุมมองที่อยู่ เหมือนเอาโกโปรมาติดกระจกนะ พวกนายก็ดูไปชิวๆแล้วกันนะโอเคตอนนี้ฉันกำลังจะขึ้นให้นะครับผม ตอนนี้ข้ากำลังขึ้นมานะครับนะเดี๋ยวให้ลุงรอนะครับ ลุงรอของเรานะครับในการทำการ control นะครับนะ control แมคโครนะครับเพื่อที่จะ จอดนะเพื่อที่จะไปยกเจ้า รถคุณปู่นะครับ ซึ่งมันมี เขาเรียกว่าอะไรมันมีลักษณะที่เก่าแก่แล้วก็ ผุพังหมดแล้วนะครับผมซึ่ง การที่เอาไปปรับปรุงนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับ นะซึ่งฉันคิดว่าเราควรจะเอาไป ทำเป็นเศษเหล็กขายเป็นเศษเหล็กมากกว่านะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยว ฉันขออนุญาตเอา หางโรเบตขึ้นก่อนแล้วกันนะครับมาไม่ใช่หางโรเบตเอาเป็นสะพานนะสะพานไม้ โอเคเราก็จะเดินทางไปกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็เป็นแคท320 GC ไม่น่าใช่นะอันนี้น่าจะผิดนะ มันเป็น320นะท่านผู้ชมนะ โอ้ตอนนี้เรา เกิดเหตุการณ์ชนเล็กน้อยถึงปานกลางนะ โอ้โหตอนนี้ข้าคิดว่าข้าน่าจะ ไปเดินทางไปที่ จุดสถานที่ที่เราจะต้องไป ปลุกชีพนะครับ เป็นรถเก่าแก่โบราณนะ ซึ่งเราย้ายไปนี่ค่าย้ายก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะแพงพอสมควรนะ แต่ว่าเราใจรักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ไปจัดการให้เรียบร้อยนะ เราก็ต้องเดินทางไปกันเลย จะเดินทางไปกันเลยนะท่านผู้ชมนะ เจ้าคิดว่าไงล่ะ โอเคตอนนี้เราก็ต้องดูรถซ้ายขวานะครับผม ดูรถซ้ายดูรถขวาเพื่อให้แน่ใจว่ามันปลอดภัยนะเพราะว่าเกิดว่าเราไปตัดหน้าเขาหรือเขามาตัดหน้าเรานี่เพราะว่ารถเรามันคันใหญ่นะ รถเรามันคันใหญ่นะครับนะซึ่งชนมาแต่ละเทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะมันหนักจัดเลยนะ โอเคครับตอนนี้เราเดินทางมาใกล้จะถึงพื้นที่ที่ รถของกูที่เก่าแก่นะ ที่ ได้ทำการจอดเสียมาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับนะ ตอนนี้เราย้าย320มาแล้วนะครับนะซึ่งฉันคิดว่านะใครคิดว่าน่าจะอยู่ซอยในนะ จากที่ เราได้ตัว GPS มานะครับฉันคิดว่าน่าจะอยู่ซอยนี้นะฉันขอแอบก่อนละกันนะฉันขอหางโรเบิร์ตลงก่อนละกันนะตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคเอาลงปึ๊บปึ๋งโอเคนะครับเดี๋ยวฉันขอดับเครื่องก่อนละกันนะ เพราะว่าฉันต้องเดินไปดูหน้างานก่อนละกันนะท่านผู้ชมผมต้อง ข้าต้องเดินมาดูหน้างานก่อนนะเพราะว่าซอยนี้มันน่าจะ มีอะไรมีผึ้งมีแตนอะไรหรือเปล่าวะ วาย ลุง
Proszę się nie odzywać, ja ci nie przeszkadzam, jak ty coś robisz.
เอาแล้วลุงมาทำอะไรตรงนี้ลุงเอ้ย ลุงมาเมาอะไรตรงนี้ เดี๋ยว ลุง ลุงเพลินไปดอกขับเพลินไปหน่อย โทษทีนะลานเลย แล้วลุงมาทำอะไรตรงนี้ลุงเอ้ยแล้วลุงไปจะไปบ้านลุงอยู่ไหนเนี่ย บ้านลุงอยู่ไหนอ่ะลุง ลุงคิดว่าบ้านลุงน่าจะอยู่แถวๆนี้นะเอาหลานเอาไอ้ลุง เอาลุงแล้วบ้านลุงอยู่แถวๆนี้แล้วลุงไม่กลับบ้านอ่ะลุงมาไปไหนอ่ะหลานเลยไอ้หลาน เอ็งช่วยพาข้าไปส่งที่บ้านหน่อยได้ไหมแล้วบ้านลุงอยู่ไหนอ่ะบ้านลุงก็อยู่แถวๆนี่ละหลานเลย เดี๋ยวผมจะมาทำงานนะลุงนะลุงช่วย ขยับออกจาก ช่วยเอาตูดลุงเนี่ยตูดอันแหลมๆเนี่ยลุง <laughs> ตูดอันแหลมๆของลุงเนี่ยออกจากพื้นที่ของผมด้วยนะ โอ้โหนั่นก็คือผมจะมาปลุกชีพนะลุงนะ ลุงช่วยหลบออกไปหน่อยได้ไหม โอ้ดูสภาพรถผมซะก่อนดิลุงเอ้ยทำไมรถผมมันช่างเก่าแก่อะไรขนาดนี้ล่ะลุงเอ้ย
Się nie odzywać, ja ci nie przeszkadzam, jak ty coś robisz.
ครับลุงครับโอ้ครับลุง โอเคครับลุงช่วยขยับตูดออกหน่อยได้ไหมลุงเอ้ย มาผมจะทำการ เซ
Proszę się nie odzywać, ja ci nie przeszkadzam, jak ty coś robisz.
ลุงผม เข้าใจแล้วครับ ลุง โอเคโอ้โหนี่มันสภาพกี่ปีแล้วเนี่ยลุงเอ้ยรถลุงเนี่ยอันนี้มันรถใครเนี่ยลุงผมถามหน่อยได้ไหมโอ้โหไอ้มันเก่ามันแก่อะไรขนาดนี้เนี่ย
Proszę się nie odzywać, ja ci nie...
ครับลุงครับโอ้โห โอ้โห ทำไมมันเก่าแก่ขนาดนี้ลุงเอ้ยแล้วรถลุงผมถามหน่อยได้ไหมลุงรถคันนี้มันจอดมากี่ปีแล้ว
Proszę się nie odzywać, ja ci nie przeszkadzam, jak ty coś robisz.
ครับลุง ครับ ผมถามหน่อยได้ไหมว่ารถคันนี้มันจอดมากี่ปีแล้วลุงเอ้ย ลุงก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ลุงเกิดมาลุงก็เห็นจอดแล้วเฮ้ยมันใช่เหรอลุง มันเกิดมาลุงเกิดมาก็เห็นเลยเหรอลุงโอ้โหเว้ยลุงก็เห็นว่าอย่างนั้นนะ โอ้โหแล้วผมจะทำไงเนี่ยลุงเอ้ย โอ้สวัสดีครับหลานๆเอ้ยไม่ใช่โอ้สวัสดีครับโอ้โห เอาสวัสดีครับพวกนายช่วยทำการเบี่ยงซ้ายไปอีกหน่อยได้ไหมเพราะว่าฉันจะเอา รถแมคโครลงเนี่ยฮะนายช่วยเบี่ยงซ้ายไปหน่อยได้ไหมโยมนายครับนายช่วยเบี่ยงซ้ายออกได้ไหมเนี่ยฮะนายจะไปไหนเนี่ยนายฮะ โอ้โหทางก็ตั้งกว้างนะนายนะฉันจะเอารถแมคโครลงสักหน่อยอ่ะ ฉันคิดว่าเราน่าจะได้หลบมันนะครับท่านผู้ชม ผมคิดว่าเรา มันไม่น่าจะหลบเราหรอก โอเคโอเคพวกนายเดี๋ยวฉันหลบให้นะ แต่ฉันจะขอเหยียบข้าวญาติพวกเองหน่อยนะ โอเคนายพวกนายรีบไปไกลๆนะพวกนายนะรีบรีบเด้อ อ๋อ รีบเด้อพวกนายเด้อ โอเค ไปกันเด้อโอเคฉันก็จะเอารถแมคโครลงนะท่านผู้ชมนะผมก็จะแมคโครลงเลยละกันนะครับนี่ แล้วทำไมขึ้นไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชม โอเคฉันคิดว่าน่าจะเอาลงเลยแล้วกันนะ โดยพี่หล่อนะครับเขาจะทำการ control รถในครั้งนี้นะ พี่หล่อนี่เราไว้ใจได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเขาขับงานไหนงานไหนก็มีแต่สมหวังทั้งนั้นนะครับนะ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวพี่หล่อก็เอาแคท เน็กเจนลงนะครับ เพราะว่าเราต้องมาทำการ กู้ชีพนะ คือภารกิจของเรานะเราต้องเอาเจ้า คุณปู่ที่จอดติดอยู่ เมื่อกี้นะครับให้เอาออกนะ ก็ต้องเดินทางออกมานะครับนะเราต้องภารกิจของเราก็คือลากออกมาแล้วนะ โอ้โหทำไมรถมันวิ่งเร็วอย่างเงี้ย ก็คือรถคันนี้มันจะไม่ได้แต่งเสียงนะท่านผู้ชมนะก็ขอให้เข้าใจตรงกันด้วยสวัสดีครับพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับ ว่าไงครับว่าไง อย่าบีบแตรดิพี่ใหญ่เอ้ยอย่าบีบแตรดิมันไม่ดีหรอกนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพนะพี่ใหญ่นะอันนี้ก็เป็นมุมมองภายในของเจ้าแคทนะ โอเคให้พี่ใหญ่ไปก่อนเลยแล้วกันนะพี่ใหญ่ไป ไปครับเดี๋ยวเราจะทำการเดินไปนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องเดินไปที่ หน้างานนะครับเราต้องมองซ้ายมองขวานะครับนะ มองให้หน่อยปลาย ลุงแกช่วยขยับออกได้ไหมลุงเอ้ย หลานเอ้ยหลานลุงเอ้ยลุง โอ้ ลุงช่วยขยับออกช่วยขยับตูดออกจากพื้นที่ตรงนี้ได้หรือเปล่าลุงเอ้ยฮะ ได้หรือเปล่าลุงเอ้ยได้หรือเปล่า ฉันคิดว่าเราน่าจะออกได้นะฉันคิดว่ามันไม่น่าจะยากนะ ลุงจะออกหรือเปล่าเนี่ยลุง
Nie odzywać, ja ci nie przeszkadzam, jak ty coś robisz.
ครับลุงครับลุงช่วยขยับตูดออกได้เปล่าลุง ผมไม่งั้นผมจะจิ้มลุงจริงนะ งั้นหรือลุงจะให้ผมตักออกอะลุงเอ้ย ลุงจะให้ผมตักออกหรือลุงจะออกเองอะลุง ลุงจะเอาจังไหนอะลุง ผมคิดว่าผมน่าจะต้องเหยียบลุงนะขอโทษทีนะลุงนะ คิดว่าผมน่าจะต้องเหยียบลุงนะลุงนะ ผมต้องขอโทษทีนะลุงนะ ผมขอเหยียบลุงหน่อยแล้วกันนะลุงนะฉันคิดว่านะต้นไม้ต้นนี้มันน่าจะขวางทางไปหน่อยตอนแรกฉันก็ไม่อยากเอาออกหรอก แต่ว่ามันน่าจะ ฉันคิดว่ามันน่าจะ ขวางทางการทำงานของ พวกเรามาก แต่ถ้าเราเข้ามาข้างในได้เราก็จะสบายนะโอ้โห อันนี้สภาพรถจอดมา10 กว่าปีนะครับ คือสนิมนะครับเต็มเลยนะท่านผู้ชมนะสนิมนี่เต็มเลยนะครับโอ้โห งานของเราวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะ โอ้โหประตูนี่เปิดได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราต้องเอาออกมา ตรงถนนนะครับ
Proszę się nie odzywać, ja ci nie przeszkadzam, jak ty coś robisz.
นะ ครับลุงครับลุงช่วยขยับตูดออกจากพื้นที่ตรงนี้ได้หรือเปล่าลุงเอ้ย ไม่งั้นลุงจะโดนเหยียบจริงๆนะลุงนะเดี๋ยวขอสำรวจก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะทุกคน ฉันขอสำรวจก่อนละกันนะอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นขอพ่วงแต่ว่า สนิมเฟอะเลยนะทุกคนแต่ว่า โครงสร้างก็ถือว่าก็ยังน่าจะใช้ได้อยู่มั้ง สภาพนี้ก็ยังจะเอาไป ใช้อีกเลยเนี่ย
Przeszkadzam, jak ty coś robisz.
ฉันคิดว่าเครื่องมันก็ยังใช้ได้นะในความคิดนะ แต่ว่าเราต้องทำการเดินรถเข้ามานะแต่ว่าต้นไม้รู้สึกว่ามันจะขวางทางใช่ไหมหน่อยแต่ว่าน่าจะตรงมาได้มั้ง น่าจะเดินตรงมาแล้วก็อ้อมเอา
Proszę się nie odzywać, ja ci nie przeszkadzam, jak ty coś robisz.
ครับลุงครับครับลุง ครับ ครับลุงครับครับลุงลุงเอ้ยลุง โอเคฉันคิดว่าน่าจะ เดี๋ยวฉันจะอ้อมนะลุงนะ ผมจะอ้อมเลยนะลุงนะ ผมจะอ้อมไปนู่นนะลุงนะ ขออภัยลุงด้วยแล้วกันนะลุงเด้อขออภัยเด้อขออนุญาตเหยียบหัวนะลุงนะผมบอกให้ลุงหลบลุงไม่หลบเองนะผมก็ต้อง ขออภัยลุงด้วยแล้วกันนะลุงเด้อ ผมบอกให้ลุงหลบไปแล้วเด้อ ผมบอกให้ลุงหลบไปแล้วลุงไม่หลบเองผมอันนี้ผมช่วยไม่ได้ผมช่วยลุงไม่ได้แล้วลุงเด้อ ไม่ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเลยวะเด้อ อ๋อถ้ากดค้างไว้ความเร็วมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆโอเค ตอนนี้เราอยู่ในป่าที่ค่อนข้างจะ ลึกนะครับซึ่งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า ใครเป็นเจ้าของรถนะเอ้ยเจ้าของรถเขาเป็นอะไรนะครับ เจ้าของรถเขาเป็นอะไรผมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเขาเอามาจอดไว้นะครับ เขามาจอดไว้ตรงนี้ซึ่งผมก็ อันนี้ก็ผมก็ไม่เข้าใจกับพี่แกเขาเหมือนกันนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะถึงว่าเขามาจอดไว้ทำไม ซึ่งงานของเรานะผมงานของเรานั่นก็คือ จะต้อง
Się nie odzywać, ja ci nie przeszkadzam, jak ty coś robisz.
ดันนะครับดันรถเพื่อ ออกมาถนนนะเพื่อที่เราจะต้องซ่อมได้นะครับ เพื่อที่เราจะซ่อมได้นะท่านผู้ชมนะ ซึ่ง งานของเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ พวกนายคิดว่าได้ไหม คนที่อยู่ตรงนั้นได้ไหมได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า โทษที โอเคฉันคิดว่าฉันน่าจะเอาบุ้งกีดันตัว โครงเหล็กตัวนี้ให้มันขยับได้นะฉันคิดว่า อ๋อเราคิดว่าน่าจะทำได้กันร้อยคิดว่าน่าจะทำได้นะ คิดว่าน่าจะเกาะมาตรงนี้คิดว่าน่าจะได้แล้วแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ารถฉัน มันจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวฉันจะลองเดินใช้ตัวเดินดูนะเวลานี้ ฉันคิดว่ามันไม่น่าได้ว่ะพวกนาย ลองไปหมุนพวงมาลัยดูดิ ลุงลองหมุนพวงมาลัยดูดิฉันจะลองดันตูดดูอ่ะนายลองดันดูนะ หมุนพวงมาลัยให้มันเอียงๆมาฝั่งนี้เดี๋ยวฉันจะลอง
Się nie odzywać, ja ci nie...
ดันตูดดูนะเดี๋ยวฉันคิดว่ามันไม่น่าติดหรอกตอนนี้เดี๋ยวฉันจะดันตูดนะนายก็บังคับพวงมาลัยไปนะนายนะโอเคนะเดี๋ยวฉันจะดันตูดไปแล้วกันนะ โอเค โอ้โหฉันคิดว่าจอฉันนี่มันเหลืองเกินไปป่ะเนี่ยโอ้โหมันเหลืองเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวฉันขอปรับแป๊บนึงนะฉันคิดว่าแค่นี้น่าจะพอดีนะแต่ฉันคิดว่าคลิปนี้มันน่าจะเวลาหมดไปแล้วนะ เอาเป็นว่าถ้าข้าจะต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ฉันขอปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับรถเจ้าคุณปู่คันนี้นะถือว่าจอดมาน่าจะไม่ต่ำกว่า 10-20 ปีนะฉันคิดว่านะโอ้โหซึ่งเยอะมากนะฉันขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วกันนะครับสวัสดีครับยูฮู